แปรงอาบน้ำไฟฟ้า Romi สี่หัว ไอเทมเด็ดผิวสวยที่สาวๆใช้ต้องรักต้องหลงแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีพาสเทลน่ารักมากเลยค่ะ มีสองสีให้เลือกนะคะ มีสีชมพูและสีเขียวค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแปรงสีเขียวค่ะ ดีไซน์ก็คือแบบคุ้มค่ากับราคามากนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นส่วนของด้ามแปรงค่ะ น้ำหนักเบานะคะ ถือง่ายมากถือมือเดียวได้เลย หัวแปรงอันแรกนะคะ ก็คือหัวใยสังเคราะห์ค่ะ ตัวนี้นะคะ ใช้คู่กับการฟอกสบู่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหัวแปรงค่ะ ไว้ทำความสะอาดผิวนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นหัวแปรงซิลิโคนค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะเป็นหัวขัดส้นเท้าค่ะ คือได้สี่หัวก็คือคุ้มค่ากับการใช้งานมากใช้ได้หลายสัดส่วนเลย ด้ามแปรงก็ประกอบง่ายมากๆเลยนะคะ แปรงก็คือดูน้องหมุนเร็วมากๆ แต่ว่าไม่ทำร้ายผิวเลยค่ะ ใครอยากผิวสวยนะคะ กดตะกร้าได้เลยค่ะ